อร่อยกับบอย สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาแนะนำวิธีการสร้างสรรค์เมนูเครื่องดื่มใหม่ๆกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ใกล้หน้าร้อนแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายคนโดยเฉพาะคนที่เปิดร้านนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ที่บ้านเองเนี่ยก็อยากจะทำเมนูที่แปลกใหม่น่าสนใจมานำเสนอ วันนี้ครับผมได้ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยมาเป็นวัตถุดิบหลัก ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นส้มสกัด 100% นะครับที่บอกเลยว่ารสชาติและสรรพคุณดีมากนะครับ เป็นส้มที่มีชื่อว่าชีกวาซ่าครับมาจากจังหวัดโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งสรรพคุณเนี้ยจะดียังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ทีนี้เจ้าส้มชีกวาซ่าขวดนี้มีรสชาติที่ออกเปรี้ยวสดชื่นแล้วที่สำคัญนะครับ ส้มชีกวาซ่าเนี่ยพิเศษที่สุดคือมีเพียงแค่ 2 แห่งในโลกนี้เท่านั้นเองนะครับ คือที่ประเทศไต้หวันและประเทศญี่ปุ่นที่โอกินาวานั่นเองครับวันนี้เราจะมาสร้างสรรค์เมนูอะไรเดี๋ยวไปชมกันครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรา เทคนิควิธีการทำเครื่องดื่มนะครับ เวลาที่เราอยากคิดค้นสูตรอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงเนี่ยให้เราคำนึงถึงรสชาติก่อนเป็นหลักนะครับ โดยรสชาติใน1แก้วเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาเครื่องดื่มเขาจะเรียกว่าเป็นมีความ balance หรือว่ามีความลงตัว ถ้าภาษาไทยเราก็เรียกว่ามันกลมกล่อมนั่นเองนะครับ ใน1แก้วจะต้องสัมผัสรสเปรี้ยวหวานครับหรือว่ามีรสขมอาจจะมีรสเค็มบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอในเครื่องดื่มก็จะหวานและเปรี้ยวครับวันนี้ส้มของเรามีรสชาติเปรี้ยวสดชื่นนะครับ ผมจะนำมาตัดกับความหวานและความหอมของไซรัปพีชนะครับ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้เครื่องดื่มแก้วนี้กันวิธีการ แล้วก็ส่วนผสมง่ายๆเลยครับ ส่วนผสมก็คือน้ำส้มชีกวาซ่า 100% ขวดนี้ อีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัว เพิ่มความสดชื่นนะครับก็คือน้ำแร่แบบอัดแก๊ส ถ้าไม่มีนะครับก็สามารถใช้ น้ำอัดลม ที่มีรสชาติอื่นๆได้อย่างเช่นโทนิกหรือว่าจะเป็นโซดานะครับ ginger ale อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับขอแค่มีความซ่าแล้วก็ใสๆแบบนี้ อีกหนึ่งส่วนผสมก็คือ ไซรัปพีชนะครับไซรัปกลิ่นพีชเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ตามแต่สะดวกนะครับหรือแนะนำถ้าไม่ใช่พีชจะเป็นไซรัปรสชาติอื่นๆที่มีความหวานหอมในแนวผลไม้ได้นะครับเพื่อให้มาตัดกับความเปรี้ยวของ ส้มของเราตัวนี้ครับ พิเศษ นะครับเมนูนี้ ถ้าใครที่เปิดร้านกาแฟนะครับอยากลองไปทำขายสามารถเพิ่มเอสเปรสโซ่ไปอีก1ช็อตเพื่อให้เครื่องดื่มเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็เป็นเมนูกาแฟแบบ signature หรือเมนูกาแฟยุคใหม่ได้เลยนะครับ ครับแวบแรกนะครับที่ผมเห็นเจ้าน้ำส้มขวดนี้นะครับก็คือมีความตื่นตาตื่นใจน่าสนใจมากด้วยขนาดของขวดอันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุด 1,500 มิลลิลิตรนะครับแล้วก็ ฉลากนะครับมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆถ้าใครเคย หลงไหลหลงรัก packaging นะครับพอดูฉลากปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีความ สวยงามน่าสนใจที่สำคัญนะครับ แฟบเปิดดม ใครที่นึกไม่ออกนะครับว่าไอ้เจ้าส้มตัวนี้มันจะแบบกลิ่นหรือรสยังไง กลิ่นจะคล้ายๆกับมะนาวดองมะนาวแห้งๆบ้านเราอะนะครับแล้วก็คล้ายๆส้มเช้งประมาณนั้นซึ่ง เรียกว่ามีความสดชื่นแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยทีเดียวนะครับพูดถึงสรรพคุณของส้มตัวนี้กันนะครับอย่างที่บอกว่ามีเพียงแค่2แหล่งในโลกก็คือไต้หวันและโอกินาวานะครับผลิตภัณฑ์จากโอกินาวาบอกเลยว่าเขาเน้นในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วส้มตัวนี้ก็มีสรรพคุณที่ช่วยส่งเสริมด้านสุขภาพหลายอย่างมากๆครับ ทั้งในเรื่องของการยับยั้งมะเร็งนะครับอันเนี้ยแบบสำคัญอันดับหนึ่งเลยแหละก็คือมีสารโนบิเลทินนะครับที่ เป็นการยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งไปถึงการกระบวนการตายของเซลล์มะเร็งด้วยอันนี้คือสรรพคุณจริงๆนะครับไม่ได้เป็นยาที่มาโม้ขายของอะไรเงี้ยเนาะ ครับนอกนั้นก็จะมีการต้านอนุมูลอิสระนะครับมีความสดชื่นเวลาเราดื่มไป เนาะมีการป้องกัน โรคตับ นอกจากนั้นนะครับก็มีการ ลดการอักเสบแล้วก็สรรพคุณอีกเยอะแยะมากมาย เรียกว่ามีประโยชน์ครบถ้วนใน 1เสิร์ฟใน 1 แก้วที่เราดื่มเข้าไปนะครับเอาละทีนี้เรามาลงมือทำเครื่องดื่มกันเลยดีกว่า ไปกันครับ อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะลงมือผสมเครื่องดื่มแก้วนี้กันนะครับ เราต้องไปสกัดช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่ออกมาก่อนนะครับ เราไปทำช็อตกาแฟรอก่อนเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ช็อตกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับ สาเหตุที่เราสกัดช็อตกาแฟก่อนเพื่อที่จะให้กาแฟได้เย็นตัวลงก่อนที่เราจะนำไปราดลงบนเครื่องดื่มในลำดับสุดท้ายนะครับ ลงมือทำกันเลยครับ ส่วนผสมแรกคือพีชไซรัปที่เราเตรียมไว้ 20 มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปกลางแก้วแบบนี้ ตัวนี้เราจะทำออกมาให้มันเป็นชั้นแบบสวยงามนะครับ เราจะเทส่วนผสมไปทีละชั้น โดยที่สลับกับน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้ครับ พอใส่ไซรัปเรียบร้อยนะครับ เราก็ จะเทน้ำแข็งลงไป จากนั้นก็ถึงส่วนผสมพระเอกของเรานะครับเขย่ากันเนาะ ก็คือ ส้มชีกวาซ่าตัวนี้ คือจะบอกว่ามีความเข้มข้นมากนะครับมีเนื้อส้มมีเกล็ดส้มอยู่ข้างในขวดด้วยนะครับมีความเข้มข้นฉะนั้นเราต้องเขย่าให้ได้ที่ก่อน เอาละ เราจะใส่ลงไปทั้งหมด 45 มิลลิลิตรนะครับเพราะว่าตัวส้มเนี่ยมีรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวนะครับแต่เราอยากให้กลิ่นของเขาชัดเจน 45 มิลลิลิตรนะครับ เราจะเพิ่มสีสันลงไปให้กับเครื่องดื่มแก้วนี้นะครับโดยการตัดสีม่วงลงไปด้วยผลของบลูเบอร์รี่ ครับ วางลงไปที่แก้วได้เลย งั้นเติมน้ำแข็งลงไปเพิ่มครับ ตามด้วย Sparkling Mineral Water นะครับ หรือว่าน้ำแร่อัดก๊าซนั่นเองนะครับ ค่อยๆเทลงไปช้าๆครับ แบบนี้ ครับ เครื่องดื่มของเราก็จะแยกชั้นสวยงาม สุดท้ายแล้วนะครับ เอสเปรสโซ่ช็อตที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ ทีนี้เราก็ สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะ ใส่มากน้อยแค่ไหนนะครับ สามารถปรับเพิ่มลดความเข้มข้นของตัวกาแฟได้ หรือแม้กระทั่งถ้าเพื่อนๆไม่มีเอสเปรสโซ่นะครับ สามารถใช้กาแฟอื่นๆได้เลย จะเป็นกาแฟชงกาแฟ cold brew หรือว่าใช้กาแฟดริปก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เมนูนี้ผมตั้งชื่อว่า Okinawa Summer นะครับ เพื่อให้เข้ากับวัตถุดิบที่เราเลือกใช้นะครับ แล้วก็ความสดชื่นของเขานั่นเอง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องดื่มแก้วนี้ครับ Okinawa Summer นะครับที่ ทำจากวัตถุดิบหลักก็คือ ส้มสกัด 100% ชีกวาซ่าแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปที่ผม อธิบายไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ มีลิงก์สั่งซื้อแล้วก็มีรายละเอียดทั้งหมด เรียบร้อยแล้วนะครับ confirm ว่าอร่อยสดชื่นนะครับ สามารถนำไปปรุงเป็นเมนูต่างๆได้หลากหลายมากกว่านี้นะครับ วันนี้เราก็ทำเป็นไอเดีย 1 เมนูนำเสนอให้เพื่อนๆได้ไปลอง ทำชิมกันครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจเรื่องสูตรเรื่องเครื่องดื่มนะครับ หรือว่าเมนูอื่นๆเนี่ยติดตามช่องอร่อยกับบอย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ วันนี้ลากันไปก่อน ครับ ขอตัวไป จิบเครื่องดื่มอร่อยๆจากส้มชีกวาซ่าขวดนี้กันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ